บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการวันละญุซวันนี้ในญุซที่ สิบสี่ นะครับสองสุเราะห์ด้วยกันที่ประกอบจากอออยู่ในยุซนี้นะครับนั่นคือสุเราะห์อันฮิจรและสุเราะห์อันนะฮ์นะครับเริ่มต้นสุเราะห์นี้เนี่ยเริ่มต้นยุซนี้นะครับด้วยกับสุเราะห์อันฮิจรนะครับโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มต้นสุเราะห์ด้วยกับอะลิฟลามรอฮุรุฟมุกัตตะอะห์ที่ไม่มีใครรู้ความหมายนอกจากอัลลอฮ์นะฮะแล้วก็เช่นเคยตามมาด้วยการกล่าวถึงอัลกุรอานอุลามะได้จึงบอกนะครับว่าอักษรต่างๆที่เริ่มต้นด้วยกับในตอนต้นของสุเราะห์เนี่ยฮุรุฟมุกัตตะอะห์เนี่ยมักจะการตามมาด้วยการกล่าวถึงอัลกุรอานนะครับจากนั้นได้พูดถึงสภาพของผู้ปฏิเสธและการที่เราจะวางตัวกับพวกเขาเนี่ยอย่างไรและพูดถึงอัลกุรอานเนี่ยว่าเป็นคัมภีร์ที่ถูกปกปักรักษาจากอัลลอฮ์อินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูน เราได้ประทานอัลกุรอานลงมาเป็นข้อตักเตือนและเราจะเป็นผู้ที่พิทักษ์รักษามันเองนะครับ ตามด้วยการที่รอซูลทั้งหลายเนี่ยจะถูกเยาะเย้ยถากถางอยู่เป็นประจำนะครับจากนั้นกุรอานได้ตักเตือนถึงการสร้างชั้นฟ้าและจักรวาลตักเตือนผู้คนเนี่ยให้มองการสร้างชั้นฟ้าและจักรวาลเนี่ยบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ตามด้วยการฟื้นคืนชีพและหลักฐานที่บ่งชี้ถึงเรื่องดังกล่าวนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงการสร้างมนุษย์และยินอย่างละเอียดนะครับแล้วบอกถึงการสั่งใช้ของอัลลอฮ์ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์รวมถึงอิบลิสนะครับให้สุญูดต่ออาดัมทั้งหมดได้สุญูดนอกจากอิบลิสมันมีความจองหองแล้วก็มีข้ออ้างต่างๆมากมายบทสรุปก็คืออิบลิสเนี่ยยืนกรานในความผิดโทษผู้อื่นและมีความเครียดแค้นอยู่ในจิตใจนะครับยะฮันนัมจึงเป็นที่พำนักของอิบลิสและคนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้เป็นพรรคพวกของมันนะครับอีกฟากหนึ่งของบรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้เช่นกันกล่าวถึงสวรรค์ที่ผู้ศรัทธาจะได้เข้าแล้วเนี่ยจะไม่มีการเหน็ดเหนื่อยอีกตลอดไปเมื่อได้เข้าสวรรค์นะครับนี่คือแนวทางในการนำเสนอของอัลกุรอาน นะฮะที่จะนำเสนอในมุมของผู้ปฏิเสธและผู้ศรัทธาความเมตตาของอัลลอฮ์และการลงโทษของของพระองค์นะครับดังที่อัลลอฮ์ได้บอกเช่นกันว่านับบิอิบาดีอันนีอานัลกอฟูรุรรอฮีมวะอันนะอาซาบีฮุวัลอาซาบุลอาลีมจงบอกปวงบ่าวของข้านะครับว่าข้าเนี่ยเป็นผู้ที่อภัยเป็นผู้ที่เมตตาและขณะเดียวกันเนี่ยบอกพวกเขาไปว่าการลงโทษของข้าเป็นการลงโทษที่รุนแรงนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึง รายละเอียดในเรื่องของนบีอิบรอฮีมที่มีมาลาอิกะฮ์เนี่ยมาเยี่ยมท่านเพื่อแจ้งข่าวดีว่าจะมีลูกก็คือนบีอิสฮากนะครับจากนั้นมาลาอิกะฮ์กลุ่มนี้เนี่ยจึงไปหากลุ่มชนนบีลูตที่ทำความชั่วโดยได้ สั่งให้นบีลูตพร้อมกับครอบครัวของท่านที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยออกเดินทางไปช่วงยามเช้าและจากนั้นอัลลอฮ์จึงให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยเหล่านี้ที่มาเยี่ยมนบีอิบราฮิมและมาหากลุ่มชนนบีลูตเนี่ยได้ลงโทษพวกเขาแบบสิ้นซากนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงอัศฮาบุลไอกะฮ์นั่นคือชาวเมืองมัดยันชาวพุ่มไม้ก็คือชาวเมืองมัดยันนั่นเองนะครับการปฏิเสธของพวกเขาได้กล่าวถึง อัศฮาบุลฮิจรซึ่งเป็นที่มาของชื่อสุเราะห์นั่นก็คือบรรดาคนที่มีสายตระกูลมาจากพวกชาวสมูทเป็นกลุ่มคนที่ปฏิเสธนบีซอเลฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับอันฮิจรเนี่ยก็คือเป็นที่ราบในหุบเขาเนี่ยอยู่ระหว่างเมืองมะดีนะห์กับเมืองชามนะครับซึ่งก็หมายถึงว่ากลุ่มชนชาวสมุทนั่นเองนะครับวัลลอฮุอาลัมจบลงในสุเราะห์นี้ด้วยกับการกล่าวถึงบรรดามุชริกีนผู้ปฏิเสธศรัทธาที่เขาอาจจะได้รับความสุขมากมายในโลกนี้แต่ในโลกหน้าเนี่ยต้องถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยได้หันห่างออกจากอัลลอฮ์นะครับแล้วพูดถึง โดยเฉพาะนะครับบรรดาพวกที่ชอบเยาะเย้ยและถากถางบรรดาผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ได้สรุปในตอนท้ายสุเราะห์นะครับว่าวิธีการที่จะทำให้จิตใจของผู้ศรัทธาเนี่ยดียิ่งขึ้นเมื่อประสบปัญหาและการถูกเยาะเย้ยถากถางก็คือการกล่าวตัสบีฮ์ สดุดีต่ออัลลอฮ์และการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างต่อเนื่องนั่นคือยาที่จะช่วยรักษาเยียวยาจิตใจนะครับ สุเราะห์ถัดมาที่ถูกกล่าวถึงในยุซที่ สิบสี่นะครับนั่นคือสุเราะห์อันนะฮ์นั่นคือเกี่ยวกับผึ้งอัลลอฮ์กล่าวถึงผึ้งในสุเราะห์นี้นะครับแล้วบ้างเนี่ยก็ใช้ชื่อว่าสุเราะตุนนิอัมสุเราะห์ความเมตตามากมายซึ่งเนื้อหาของสุเราะห์นี้เนี่ยได้ดูแล้วนะครับโดยสรุปเนี่ยกล่าวถึงความเมตตามหาศาลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อมนุษย์เยอะแยะมากมายนะครับดังเนื้อหาดังต่อไปนี้ เนื้อหาความโปรดปรานดังกล่าวเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องนำมาซึ่งความขอบคุณต่ออัลลอฮ์สุเราะห์นี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยกับ การยืนยันว่าคำบัญชาของอัลลอฮ์นี่ต้องมาอย่างแน่นอนอาตาอัมรุลลอฮ์นะฮะดังนั้นเนี่ยอย่าได้ไปรีบเร่งอัลลอฮ์กำชับกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วกล่าวถึงบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่อันนี้ความเมตตาหนึ่งของอัลลอฮ์นะฮะในการนำวะฮยูของพระองค์เนี่ยมายังรอซูลทั้งหลายจากนั้นได้พูดถึงการสร้างชั้นฟ้าการสร้างแผ่นดินสร้างมนุษย์สร้างปศุสัตว์การประทานน้ำฝนของอัลลอฮ์เหล่านี้เป็นความเมตตานะฮะที่อัลลอฮ์เนี่ยให้กับมนุษย์การที่ให้พืชผลงอกเงยกลางคืนกลางวันมีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์มีทะเลที่มีอาหารการกินในทะเลมีเครื่องประดับในทะเลที่มนุษย์เอามาใช้เป็นเครื่องประดับต่างๆมีเรือเดินทะเลแล้วเราก็ได้สรุปว่าวะละอัลละกุมตัชกุรูนอ่านี่ก็เป็นสถานีที่เราต้องตระหนักว่ามีสรรพสิ่งเหล่านี้มากมายเนี่ยเรากล่าวไว้ในหลายอายะห์นะครับเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์แล้วเราจะได้เพิ่มพูนให้อีกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในแผ่นดินยังมีภูเขา นะฮะมีแม่น้ำ ท้องฟ้ามีดวงดาวแล้วเราก็ได้บอกว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาหากพวกเจ้านับความโปรดปรานของอัลเลาะห์ยังไม่สามารถที่จะนับได้อินนัลลอฮะละกอฟูรุรรอฮีมวิธีการหนึ่งก็คือการที่เราต้องขออภัยโทษเนื่องจากเราไม่สามารถจะนับความโปรดปรานของอัลเลาะห์ได้แต่อัลเลาะห์ก็ยังคงอภัยในความสามารถที่เราไม่สามารถจะขอบคุณในความโปรดปรานอันมากมายของอัลเลาะห์ได้และนี่ก็คืออีกหนึ่งความโปรดปรานหนึ่งนะครับหลังจากนั้นได้พูดถึงความโปรดปรานของอัลเลาะห์ ตามมาด้วยนะฮะจากนั้นตามมาด้วยการสอดส่องดูแลของพระองค์ที่ปวงบ่าวเนี่ยจะต้องตระหนัก อัลเลาะห์เนี่ยดูปวงบ่าวอยู่ตลอดนะครับยกตัวอย่างนะฮะการกระทำของคนชั่วในอดีตที่อัลเลาะห์ได้จัดการลงโทษกับพวกเขามาแล้วแล้วก็ได้กล่าวถึงกุรอานกุรอานและคนที่มีปฏิกิริยากับอัลกุรอานเนี่ยสองกลุ่มนะครับกลุ่มบรรดาผู้ศรัทธาเขาจะกล่าวว่ากอลูคอยรอกุรอานนี่คือสิ่งที่ดีดังนั้นพวกเขาจึงได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทนซึ่งกุรอานก็เป็นอีกหนึ่งความโปรดปรานนะฮะมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือคนที่ตักวาเนี่ยเขาจะได้รับความดีงามจากอัลกุรอานส่วนคนที่อัลมุสตักบิรีนบรรดาผู้ตะกับบรทั้งหลายเขาจะกล่าวว่ากอลูอาซาตีรุลอาวลีลกล่าวว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นนิยายปรำปราของคนยุคก่อนนะครับก็จะได้รับนรกเป็นการตอบแทนเช่นกันนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้ยืนยันว่าทุกประชาชาติมีรอซูลและมีสารเดียวกันคือรอซูลสั่งให้ อานิอับูดุลลอฮะวัจตนิบุตตอกูตอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และออกห่างจากบรรดาภาคีต่างๆนะครับ จากนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงแผน ร้ายของคนชั่ว นะครับว่าอาจจะถูกอัลลอฮ์ลงโทษเช่นธรณีสูบนะครับตามมาด้วยการสอนให้ใคร่ครวญสิ่งถูกสร้างต่างๆเช่นการเคลื่อนที่ของเงาเนี่ยเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ย่อมบ่งบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีองค์เดียวนะครับไม่มีพระเจ้าสององค์หรือว่ามากกว่านั้นแน่นอนนะครับแต่พวกเขาเนี่ยบรรดาผู้ปฏิเสธกลับกล่าวหาว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีลูกมีลูกสาวทั้งที่พวกเขาเนี่ยไม่ชอบลูกสาวนะฮะโดยพวกเขาให้ในสิ่งที่ให้อัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่ชอบและยังกล่าวเท็จต่อไปนะครับว่าตัวพวกเขาเองจะได้รับสิ่งที่ดีงามก็คืออัลฮุสนาทั้งที่อัลลอฮ์เนี่ยจะบั้นปลายอัลลอฮ์จะลงโทษพวกเขาด้วยกับนรกนั่นเองเนื่องจากการกล่าวเท็จว่าอัลลอฮ์เนี่ยมีมีลูกสาวหรือไม่ก็กล่าวเท็จว่าตนเองเป็นผู้ที่ได้รับความดีงามต่างๆมากมายนะครับจากนั้นได้พูดถึง ฟิลอัลอามิละอิบเราะห์ในปศุสัตว์ทั้งหลายก็มีบทเรียนเช่นกันแล้วมาโฟกัสที่ชื่อสุเราะห์นั่นคืออันนะฮัล ผึ้งนั่นเองนะครับอัลลอฮ์ได้แนะนำว่า ได้บอกกับพวกเราว่าพระองค์ได้แนะนำผึ้งเนี่ยให้มีที่พักอาศัยจีบานภูเขาชะญัรต้นไม้ต่างๆนะครับและเช่นเดียวกันให้มันกินพืชผลต่างๆทั้งหมดนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์ที่จะมีผึ้งเนี่ยให้มีน้ำผึ้งออกมานะฮะฟีฮิชิฟาอุลลินนัสจะเป็นการเยียวยาตัวน้ำผึ้งเนี่ยจะได้เยียวยารักษาผู้คนนั่นเองนะครับมีความหอมหวานมีความอร่อยจากนั้นอัลลอฮ์ได้ บอกว่าพระองค์เนี่ยให้ริสกีแก่พวกเจ้าที่มีความแตกต่างอัลลอฮ์ได้สร้างพวกเจ้ามาเป็นคู่ครองให้มีลูกมีหลานเป็นความโปรดปรานทั้งสิ้นนะฮะเช่นนี้จะยังศรัทธาต่อสิ่งเท็จอีกหรือและปฏิเสธต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ได้อย่างไรนะฮะอีกความโปรดปรานหนึ่งของอัลลอฮ์ก็คือให้พวกเจ้าเนี่ยมี มีการได้ยินมีการเห็นและก็มีหัวใจละอัลละกุมตัชกุรูนเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณนะครับนอกจากนั้นอัลลอฮ์ยังได้ให้มีบ้านเป็นที่พักอาศัยใช้ประโยชน์จากหนังสัตว์จากขนสัตว์เป็นเครื่องใช้ให้มีร่มเงาให้มีภูเขาเป็นที่พักพิงนะครับมีเครื่องนุ่งห่มกันร้อนกันหนาวมีเสื้อเกราะกะซาลิกะยูติมมุนิอ์มะตะฮูอะลัยกุมละอัลละกุมตุสลิมูนดังกล่าวนี้นี่คือความโปรดปรานที่สมบูรณ์ที่พระองค์ให้แก่พวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์จากนั้นได้พูดถึงวันกิยามะห์และสภาพของผู้ปฏิเสธต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์เหล่านี้นะครับและพูดถึงสิ่งที่อยู่ณที่อัลลอฮ์เนี่ยจะยังคงอยู่มาอินนะกุมยัมฟะดูวะมาอินดัลลอฮิบากสิ่งที่อยู่ณที่พวกเจ้าเนี่ยจะหายไปจะหมดไปสิ่งที่อยู่ณที่อัลลอฮ์จะยังคงอยู่แน่นอนนะครับและยังกล่าวถึงการมีชีวิตที่ดีเนี่ยประกอบไปด้วยการอีหม่านต่ออัลลอฮ์การปฏิบัติคุณงามความดีจะได้รับความดีทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับจากนั้นได้กล่าวถึงมารยาทในการอ่านกุรอานจะอ่านกุรอานแล้วเนี่ยฟัสตะอิซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งและชัยฏอนเนี่ยจะล่อลวงมนุษย์ทุกคนนะครับยกเว้นคนที่มีอีหม่านและคนที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นเกราะบังป้องกันการล่อลวงของชัยฏอนได้นะครับจากนั้นอัลกุรอานในซูเราะห์อันนะฮ์เนี่ยท้ายๆได้กล่าวถึงผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์หลังจากที่เขาศรัทธาอันเนื่องจากอะไรครับพวกเขาเลือกหรือชอบในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มากกว่าโลกหน้านะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้กำชับให้บริโภคสิ่งที่ดีงามอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้มันขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์และบอกถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ห้ามไม่ให้บริโภคไม่ใช่อัลลอฮ์หวงแต่เนื่องจากมันทำมันการบริโภคสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำอันตรายกับชีวิตของเรานะครับจะเป็นซากสัตว์จะเป็นเลือดจะเป็นเนื้อสุกรเนื้อหมูนะครับแล้วก็อย่าได้บริโภคสิ่งอื่นที่ถูกเชือดนอกจากด้วยนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ยังห้ามกำชับนะครับอย่าได้พูดว่าสิ่งนี้ฮาลาลสิ่งนี้ฮารอมเนี่ยตามอำเภอใจและในตอนท้ายของซูเราะห์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวของนบีอิบรอฮีมนะฮะที่เป็นตัวอย่างอุมมะตันกอนิตันเป็นประชาชาตินบีอิบรอฮีมคนเดียวเนี่ยเป็นประชาชาติเนื่องจากท่านเนี่ยได้ภักดีต่ออัลลอฮ์ฮานีฟันวะลัมยะกุมมินัลมุชริกีนเป็นผู้ที่มุ่งตรงต่ออัลลอฮ์ไม่ได้เป็นผู้ตั้งภาคีต่อพระองค์นะฮะโดยนบีอิบรอฮีมเป็นผู้ที่ชากิรอลลิอันอูมีขอบคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยจึงจบลงได้อย่างสวยงามว่าความโปรดปรานต่างๆในซูเราะห์อันนะฮ์หรือซูเราะห์อันนีอัมซูเราะห์ความโปรดปรานมากมายนะครับมาสรุปด้วยกับตัวอย่างของผู้ที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ในความโปรดปรานเหล่านี้นั่นคือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเราใช้คำว่าชากิรอลลิอันอูมีนะครับแล้วก็จบลงในตอนท้ายเลยนะครับของซูเราะห์นี้ด้วยกับการดะวะห์ด้วยกับฮิกมะห์ วิทยาปัญญาการตักเตือนที่ดีและการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าและกำชับให้บรรดาผู้ศรัทธาได้ดีมีความอดทนนะครับและนี่คือเนื้อหาในญุซที่ สิบสี่ ประกอบด้วยซูเราะห์อันฮิจรและซูเราะห์อันนะฮ์ที่น่าสนใจทีเดียวครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์